เทพธิดาระวัง
เราจะไม่เรียกร้องค่าเสียหาย ขอแค่คุณยินยอมเรายินดีเปลี่ยนจากเงินเป็นการชดใช้ด้วยแรงงานได้
เดทเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านหวินไห่ชื่อเจนนิเฟอร์
ประทานโทษนะครับ มันร้ายแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ
คุณต้องทำงานอยู่ที่หมู่บ้านหวินไห่เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ถ้าคุณไม่ยอมตอบตกลงตามข้อเสนอของเรา ฉันจะฟ้องให้ถึงที่สุด
หน้าข้าวใหญ่ขนาดนี้ดันโดนไอ้หนุ่มนั่นขับชนเละซะได้ ฉันกลัวปีนี้ข้าวเธอจะไม่พอนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้า หนูไม่ให้เขางอมืองอเท้าหรอก อย่าให้เขาหนีไปได้นะ
ทำไมเขาต้องกลัวเราหนีด้วยเฮ้ยใจเย็นก่อนครับ หรือเพราะว่า อย่ายื่นมานะ ถ้ายื่นมาโกรธจริงด้วย
เธอคงจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาตีตราไว้แล้ว
ทำไมถึงซวยแบบนี้เนี่ยโธ่ชีวิตบัดซบ
ข้าวจะเป็นสีเหลืองก่อนออกรวง พอใส่ปุ๋ยไนโตรเจนไปแล้วสภาพของมันก็จะดีขึ้น
ว้าว ไงกินจุได้ขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าทำไมผักชุดนี้ถึงได้นุ่มแล้วก็หวานนัก เขาบอกว่าผักชุดนี้อาหมิงเป็นคนปลูก
แล้วปลูกแบบไหนกันล่ะ
ก็ปลูกแบบที่มีถังเขาสอน
ก็คือเล่นกีตาร์ให้ผักฟังเนี่ยนะ
ฮะ
อยากเล่นเพลงให้ผักฟังบ้าง
คุณเคยรู้สึกใจจะขาดบ้างมะ
รู้หรือเปล่าจ๊ะว่าพระเอกนางเอกในซีรีส์เกาหลีนะเขาเกิดปิ๊งรักกันอีท่าไหน ท่านี้แหละดีเลย
เพราะเธอเขาถึงต้องมาทำงานที่นี่ เขาต้องทิ้งความฝันและงานเพลงไป เพราะเธอเขายอมทิ้งทุกอย่าง
แล้วตอนนี้เธอต้องการอะไรจากฉัน
ถ้าเธอถ่ายหนังชีวิตเจ้าหนุ่มคนนี้ แล้วปังแล้วก็รับรองงานนี้เธอแจ้งเกิดแน่
เทพธิดา คุณมีคนที่ชอบหรือยัง ฮะ
เทพธิดามาแล้วจ้า
明明出太阳，它怎么又雨滴落在我的眉间？